ไทยไทยอัน บ่มันสิ
สวัสดีครับคุณผู้ชม นี้เป็นการทดสอบระบบน้ำโซลาร์เซลล์ที่สั่งมา สองวันที่แล้วนะครับ อันนี้คือระบบยังไม่เรียบร้อยอะไรเท่าไหร่ ก็เลยเอามาทดสอบดูนะครับ อันนี้ดูดน้ำจากบ่อนะครับผม ไดอยู่ข้างล่างนะครับ ต่อไปยังบ่อหอยเชอรี่นะครับ อันนี้หอยเชอรี่ไม่มีน้ำก็เลยสั่งโซลาร์เซลล์มานะครับ อันนี้มาดูน้ำไหลครับ ยกมือแล้วพอ ประมาณนี้ครับ อันนี้ไดยี่สิบสี่โวลต์นะครับ กำลังวัตต์ก็ สามร้อยยี่สิบ วัตต์ ส่วนพลังโซลาร์เซลล์ผมให้พลังงานที่ สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ อันนี้สูบ สูบน้ำเข้าบ่อหอยเชอรี่
กำลังโผพัน
อันนี้กำลังเพาะพันธุ์ครับ เอา เอาฝัก ฝัก ฝักไข่หอยเชอรี่มาวางตรงนี้นะครับ มันก็เริ่มหล่นลงน้ำแล้ว เป็นตัวเล็กๆ เดี๋ยวมาดูครับ นี่นะกล้องมองไม่เห็น นี่ครับตัวเล็กๆ มันเกาะตามใบไม้นี่ครับ บ่อก็ยังทำไม่เสร็จเท่าไหร่ ยังไม่มุงหลังคานี่นะครับ นี่ครับน้ำ วันนี้จะปล่อยให้น้ำไหลทั้งวันนะครับ โดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ นี่ครับ ขนาดแผง ยาวก็ประมาณเกือบสองเมตรนะครับ กว้างก็เกือบหนึ่งเมตรประมาณ ตีคร่าวๆก็ประมาณสองเมตรคูณหนึ่งเมตรนะครับ วันนี้แดดออกดีนะครับผม พลังงานจากแสงอาทิตย์ น้ำจะหมดบ่อ <laughs> โอเคครับ อัปเดตแค่นี้พอครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวลงให้ดูใหม่นะครับ เออ ลืมลืม อันนี้ผมต่อตรงจากไดเลยนะครับ ขั้วบวกใส่บวก ลบใส่ลบเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ น้ำก็ไหล ขอบคุณครับ